ถอดสูตรดันหนังไทย soft power แสงที่ปลายอุโมงค์ที่คนทำหนังยังรอคอย ยิ้มยิ้มมาแล้วทุกคน สัปดาห์นี้ขอเอาใจคนรักหนังไทยกันสักหน่อยจ้า เพราะตอนนี้กระแสหนังไทย fever เหลือเกิน และหลายคนก็พูดถึงคำว่า soft power ให้เห็นกันอยู่มากมายอีกด้วย จะว่าไปหากพูดถึงกระแส fever ที่สุดนาทีนี้ของวงการบันเทิงไทย เชื่อว่าหลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หนังไทยแน่นอน เพราะหลังจากภาพยนตร์มามืดของปีนี้ อย่างภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อตบเท้าทำความรู้จักกับแฟนๆ จนกวาดความนิยมและรายได้อย่างล้นหลามกว่า 700 ล้านบาททั่วประเทศมา ก็ทำเอาคนรักหนังไทย คนทำหนัง เหมือนเห็นแสงปลายอุโมงค์ที่จะทำให้หลายคนกลับมามองจุดยืนของหนังไทยกันมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่หนังผีหรือหนังตลกเท่านั้นที่จะเป็นกระแสตอนนี้ แต่ต้องเรียกว่าหนังไทยทั้งระบบเลยก็ว่าได้ ยิ่งรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ที่ประกาศดังๆว่าจะให้ความสำคัญกับคำว่า soft power และให้ประเทศไทยเราสามารถผลักดันจุดเด่นจุดดีของเราให้ออกสู่สายตาชาวโลกและเป็นกระแสได้อีก ก็ยิ่งทำให้หลายคนยิ่งมองมายังวงการบันเทิงไทยเป็นพิเศษ เพราะมีสัปเหร่อเป็นตัวนำ ตามด้วยภาพยนตร์ผีสุดปังธี่หยด ที่ล่าสุดแววว่าทะลุ 400 ล้านบวกๆขึ้นไปแล้ว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะกระแสช่วยของจริง งานนี้ยิมยิมเลยจะไม่กักมาถอดสูตรความสำเร็จของ soft power วงการหนังไทยตอนนี้ให้ฟัง ซึ่งก็พูดกันเลยว่ามาจาก 3 ปัจจัยหลักๆนั่นแหละ ประการที่ 1 สูตรสำเร็จหนังไทยในความนิยมก็หนีไม่พ้นหนังผีและหนังตลก สองแนวนี้แหละที่ใครทำ research ออกมาก็พบว่าคนไทยเราชอบเสพหนังสองประเภทนี้เป็นหลัก และย้อนกลับไปในอดีตที่ภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงทำรายได้ถึง 1,000 ล้านบาท ก็เพราะว่าเป็นหนังผีหนังตลกทั้งที่ออกจากกรอบไปไกล และโดนใจแฟนๆคนไทยนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนให้เห็นเลยคงเป็นสัปเหร่อหนังผีที่มากกว่าคำว่าผีที่มากกว่าคำว่าชีวิตและกลายเป็นคำว่าปังที่สุดนั่นเอง ไม่ว่าจะด้วย production ที่สมเหตุสมผลไม่โอเวอร์ แต่เข้าถึงคนไทย หรือการนำเสนอเนื้อหาที่บอกเลยว่าโดนใจ และเข้าใจง่าย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แถมยังให้ข้อคิดเรื่องชีวิตของเราๆดีนี่เอง ได้อย่างมากมายด้วย เลยไม่แปลกถ้าภาพยนตร์สัปเหร่อจะทะลุกำแพงหัวใจของแฟนๆ ไปยืน และเป็นที่พูดถึงได้อย่างสมภาคภูมิในเวลาที่ผ่านมา ประการที่ 2 ถูกที่ถูกเวลา ยกตัวอย่างเช่นสัปเหร่ออาจจะใช้คำว่ากระแสปากต่อปากช่วยดันความนิยมก็คงไม่ผิด เพราะผู้กำกับดังต้องเตทิติ เคยพูดมาแล้วผ่านรายการ Daily News Live TH ในรายการ Daily Pop ว่า ตอนแรกการตลาดของค่ายจักรวาลไทบ้านคือการบอกแบบปากต่อปาก และทำมาเพื่อให้คนอีสานที่คิดถึงบ้าน ได้มีความสุขและนึกถึงครอบครัว หรือคิดถึงบ้านมากขึ้น แต่ณวันนี้มันเป็นมวลรวมของประเทศที่ชอบหนังเรื่องนี้ทำให้สัปเหร่อได้รับความนิยมจนรัฐบาลมองเป็น soft power และตนเองรวมถึงทีมงานก็ปลื้มมากๆ และหวังว่าหนังไทยจะได้เติบโตมากขึ้นในอนาคต ในประเด็นนี้ต้องบอกเลยว่าหนังของต้องเตหรือสัปเหร่อนั้น มาได้ถูกที่ถูกเวลาไม่รวมกับเนื้อหาและความดีงามทุกตรงในเรื่องนะ มองแค่จังหวะและเวลาที่พอดิบพอดีกับหนังใหญ่ หนังคาดหวังหรือรูปหนังจากต่างประเทศ ไม่สามารถทำรายได้ได้ และการพูดปากต่อปากของคนทำให้หลายคนเปิดใจไปดูหนัง และกลายเป็นคำว่ากระแสที่ได้มาถูกที่ถูกเวลา ซึ่งจังหวะได้แล้ว เนื้อหาและความสมจริงอื่นๆ ข้อคิดและสิ่งต่างๆของเรื่อง ก็ยิ่งส่งให้สัปเหร่อปัง ก็ไม่แปลกหากหลายคนจะยกสัปเหร่อคือ soft power ของวงการหนังไทยตอนนี้ เพราะก็สมควรและคู่ควรกับคำชมทั้งหมดจริงๆ ประการที่ 3 กระแส soft power ของรัฐบาลที่เปิดตัวมาพอดิบพอดี ไม่นานก่อนเกิดความปังของหนังสัปเหร่อซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนก็คงไม่แปลกใจเลยที่รัฐบาลจะออกหน้าว่า หนังเรื่องนี้สมควรเป็น soft power และเป็นความภูมิใจของคนไทยจริงๆ จะว่าไปก็ไม่ผิด เพราะรัฐบาลเพิ่งเริ่มทำกระบวนการ soft power ให้คนไทยรู้จัก ทั้งๆที่ความจริง K-pop Power นั้นกวาดความนิยมและประสบความสำเร็จไปทั่วโลกได้ภายในไม่กี่ปี จากการสนับสนุนของรัฐบาล จนคนทั่วโลกได้รู้จักอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรียกว่า K-pop มากขึ้น แถม K-pop ยังเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ประเทศเกาหลีใต้ใช้พัฒนาทุกๆองค์ประกอบของประเทศ จนโด่งดังเช่นทุกวันนี้มาแล้ว ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงความจริงใจและการมองการไกล ถ้าทำได้จริงของรัฐบาลเชื่อว่าจุดนี้ คนทำหนังและคนรักหนัง พร้อม support แน่นอน เพราะมานานมากๆแล้วกับการที่วงการภาพยนตร์ไทย จะเป็นที่รู้จักและออกไปเดินเฉิดฉายในเวทีอาเซียน ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คนจะคาดหวัง และรอคอยด้วยความคาดหวัง เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กับคำว่า soft power ของรัฐบาล จะว่าไปทางออกของคนทำหนังหรือใจจริงของคนทำหนังนั้น ก็ไม่ได้มองในจุดที่เกินตัวเกินไปหรอกว่า อยากให้คนหันมาอุดหนุนหนังไทยมากขึ้น แต่เพราะที่ผ่านมาทางออกของหนังไทยมันถูกปิดกั้น ด้วยหลากหลายปัจจัยที่ทำให้วงการหนังไทยไม่พัฒนา และก้าวไม่ข้ามคำว่าสู้หนังเทศไม่ได้ ดังนั้นถ้ามองเป็นโอกาสก็ถือว่าตอนนี้เป็นจังหวะอันดี ที่รัฐบาลมองหนังไทยเป็น soft power ในการส่งเสริมให้มากขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หาก soft power ของรัฐบาลเป็นเพียงลมปากที่พูดเพื่อให้มีกระแสไปวันๆ แต่มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อคนในวงการหนังไทยลุกขึ้นมาผลิตหนังดีๆ ออกมา และรัฐบาลเอางานดีๆแบบนี้ไปขยายต่อ ซึ่งถ้าทำได้เมื่อนั้นเราก็จะสามารถออกไปจากกับดักความล้าหลังจำเจของหนังไทยได้ และก้าวไปสู่หนังไทยในอุดมคติที่เป็นรากฐานสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาภาคเศรษฐกิจของไทยทั้งระบบนั่นเอง งานนี้ถ้าจะพูดต่อถึง 3 ขั้นตอนในการผลักดันหนังไทยให้เป็น soft power จากการรวบรวมข้อมูลของยิมยิมมา ก็กลั่นกรองออกมาเป็น 3 องค์ประกอบสำคัญ ที่จะยกระดับหนังไทยไปสู่ soft power ที่แท้จริงได้ โดยไม่อายใคร คำเตือนเป็นการรวบรวมคำตอบจากหลากหลายบุคคลในวงการภาพยนตร์นะจ๊ะ ไม่ได้แต่งเสริมเติมแต่งแต่อย่างใด มันก็จะมีดังนี้ ประการที่ 1 ทำหนังให้สมจริง และเนื้อหาไม่หลีกจากชีวิตประจำของคน อันนี้เริ่มจากง่ายๆ ผลิตหนังที่มีพล็อตเรื่องที่ไม่ดูโอเวอร์ จับต้องได้และพยายามเน้นกับอารมณ์ความรู้สึกของคน ไม่ทำให้หนังดูโดด หรือ overacting เกินไป เพราะคนจะเปิดใจ เพราะหลายคนก็ลงความเห็นว่า ถ้าอยากดูหนังไซไฟดูหนังแอนิเมชันหรือหนังแนวสงคราม ขอไปดู CG ของต่างประเทศดีกว่า เพราะไทยทำยังไงก็ไม่สมจริง ตามความคาดหวังของแฟนหนัง ดังนั้นตัดปัญหานี้ เน้นเรื่องอารมณ์และ inner ของนักแสดงเป็นสำคัญพอ แต่ถ้าค่ายหนังไหน หรือใครคิดว่าเก่งเจ๋งในแนวโอเวอร์เหนือจินตนาการ จะลองทำอีกและให้คนไทยตัดสินใจก็ไม่ผิด ลองดูลองดู ประการที่ 2 หยุดเอานักแสดงดังมาทำเป็นพระเอกนางเอก อันนี้อีกหนึ่งแรงสะท้อนสำคัญเลยของหนังไทย กรุณาอย่าเอาคนดัง หรือคนไม่ตรงกับ character หรือบทมาแสดงนำ เพราะหวังกระแสเลย เพราะแน่นอนได้กระแสจากแฟนๆของเขาอยู่แล้วล่ะ ดาราพระเอกนางเอก แต่บอกเลยว่าไม่ได้เป็นระดับสากลจ้า หนังดีๆโดนใจที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากพระเอกนางเอกหล่อสวยแต่อย่างเดียว แต่เขาเน้นการเข้าถึงบท เหมาะสมกับบท หรือการแสดงของนักแสดงคนนั้นๆ ดังนั้นหยุดเอาเด็กในค่ายหนังมาทำเป็นตัวหนัง แล้วคุณจะรู้ว่าหนังไทยไปได้ไกลแน่นอน ประการที่ 3 โปรโมทไม่เก่ง ซึ่งคำว่าโปรโมทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทุ่มงบหลายสิบล้านเพื่อทำ PR นะ แต่แค่คิดและ create content ให้ตรงกับหนังของตัวเอง ใช้รูปแบบใหม่ๆในการนำเสนอ และโปรโมทหนังไม่ต้องทำ ad แต่ทุกมุมบนโลกใบนี้ แต่ทำ ad ให้เกิดผลกับความรู้สึกของคน ใช้คนให้ตรงกับการโปรโมท และพยายามดันหนังให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการสนใจบอกต่อ และนำไปสู่ความนิยมในอนาคต อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่ผลักดันหนังไทยให้เป็น soft power นะคะ ซึ่งไม่ใช่กฎตายตัว ดังนั้นพัฒนาและปรับให้เหมาะสมกับตัวหนังเองก็พอ ฝากไว้ให้คิดเท่านั้น ทางออกก็เห็นรำไรขึ้นแล้วล่ะค่ะ คอลัมน์ One Day with ซุปตา โดยยิมยิม